อยากออกกำลังกายต้องเตรียมอะไรบ้าง สวัสดีครับผม Sumaru noname นะครับ Editor สายสุขภาพวันนี้เอาให้ทุกคนดูกันว่าจะออกกำลังกายครั้งนึงเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง คือผมจะ bodyweight อยู่ที่บ้านเนาะพวกยกดัมเบล วิดพื้น อย่างแรกเลยหนึ่งต้องกินมาก่อน ข้าวเย็นผมกินมาก่อนอยู่แล้ว แต่คราวนี้ก็กินเพิ่มเข้ามานิดนึง ก็กินนมกับแซนด์วิชขนมปังอะ่ะ กินเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่งเพื่อให้มันมีแรงในการออกกำลังกาย คือจริงๆข้าวกินแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะ แต่ว่าอยากกินเสริมเข้าไปนิดนึงเผื่อมันแรงหมด เราสามารถกินแป้งระหว่างที่เราเล่นได้นะ ถ้าเกิดว่าเราพวก body weight หรือ weight training อ่ะอ่าเราสามารถกินได้ถัดมาเริ่มออกกำลังกาย อันนี้การกินก็มีผลเหมือนกันนะ ว่าเราจะกินแล้วออกเลยหรือกินแล้วค่อยออก คือสมมติว่าถ้าเรากินข้าวมาใช่ไหมเรากินข้าวปุ๊บแล้วเรากินแล้วออกเลยอย่างเงี้ยก็ควรจะเป็นข้าวขาว เพื่อให้มันแปลงเป็นน้ำตาลเนี่ยเอาไปใช้เลย แต่ถ้าเกิดเรากินแล้วยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยก็ควรจะเป็นข้าวขัดสีอ่าข้าวอะไรก็ได้ที่แป้งขนมปังโฮลวีตแท้ๆอะไรก็ได้ที่มันแบบไม่ใช่แบบขัดสีแบบขาวเลยอะเออเพื่อให้ร่างกายมีกระบวนการในการค่อยๆย่อยออกมาเป็นน้ำตาลให้ร่างกายเอามาใช้ พอพร้อมแล้วเตรียมกิน ออกกำลังกายของผมเนี่ยก็ที่ที่เตรียมไว้ก็จะมีอยู่ประมาณห้าท่าอ่ะแต่ว่าที่ผมจะถ่ายให้ดูเนี่ยที่ผมออกเนี่ยอาจจะไม่ได้มีครบหรอกก็จำนวนเซตก็จะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เซตแล้วแต่จำนวนท่าที่อันนี้เป็นเซตตารางที่เพื่อนผมที่เป็นเทรนเนอร์เนี่ยเขาเคยให้ผมเอาไว้เนาะอ่ะอันนี้ผมก็จะมาใช้เซตตารางเดิมแต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน่อยเพราะว่าตอนนั้นที่ผมเริ่มหัดเล่นแรกๆเนี่ยผมบอกเพื่อนว่าใช้ดัมเบลสาม สามกิโลแต่ตอนนี้ผมก็ใช้ดัมเบลเออข้างละหกกิโลแทนเสร็จแล้วก็จะเป็นเรื่องของการกินโปรตีนตบท้ายในเรื่องตอนที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วกินโปรตีนถ้ายิ่งใครที่ออกกำลังกายแล้วแบบรู้สึกว่ามันล้าหรือว่ามันเจ็บมันปวดกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยกินโปรตีนให้เร็วที่สุดได้เท่าไหร่ยิ่งดีเพราะไอการปวดตรงนี้ยิ่งโปรตีนเข้าไปซึมเข้าไปในร่างกายเร็วเท่าไหร่เนี่ยก็จะเอาโปรตีนตรงนี้ไปซ่อมแซมร่างกายคือไอการเจ็บปวดของเราเนี่ยคือการที่กล้ามเนื้อมันฉีกใช่ไหมเออการเจ็บปวดกล้ามเนื้อพวกนี้ดังนั้นถ้าเกิดว่าโปรตีนเข้าไปซ่อมเร็วเท่าไหร่การเจ็บปวดพวกนี้มันก็จะน้อยลงเพราะว่ามันฉีกปุ๊บแล้วก็เอาไปซ่อมเลยดังนั้นการปวดมันก็จะน้อยลงและกล้ามเนื้อก็จะพัฒนาเร็วขึ้นแต่ว่ามันก็มีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่สำหรับคนออกกำลังกายโดยเฉพาะเลยที่เรียกว่ามันจะดูดซึมภายในสามสิบนาทีเลยสร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับคนออกกำลังกายโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นคนที่ออกกำลังกายหรือไม่ออกกำลังกายผมก็แนะนำให้กินโปรตีนให้เพียงพอต่อหนึ่งวันสำหรับใครที่ต้องการรู้อะไรเพิ่มของ TikTok ผมทำคลิปความรู้ไว้ให้อยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันลองย้อนกลับไปดูได้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการกินเนาะอ่ะลองกลับไปย้อนดูว่าเออมันมีผลอะไรยังไงบ้างดูแลสุขภาพร่างกายสุขภาพผิวหน้าสามารถทักเข้ามาได้หรือพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้สามารถทักเข้ามาได้ที่หน้าไบโอก็กดไลค์กดหัวใจกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ก็ผมครับสวัสดี